สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 21 สิงหาคม 2564 นะครับ เวลา บ่ายโมง 43 นาที ครับ ต่อเนื่องจากเมื่อคืนนะครับ ทีนี้เรามาดู นะครับการสมัคร FTX นะครับ FTX นี่มันก็ ผมว่ามันก็เป็นโบรกที่ใช้เครื่องมือได้ค่อนข้างจะครอบคลุม นะครับ คือถ้า เรา จะใช้ฟรีในกรณีของ Trading View นะครับ Trading View ตัวนี้ นะครับ มันก็จะมีข้อจำกัด อย่างเช่นใช้เครื่องมือได้แค่ 3 ชนิดอย่างเงี้ยนะครับ อย่างนี้เราก็ต้องไปหา นะครับเครื่องมือที่เขามัดรวมไว้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้ที่ผม ค้นมาให้ใช่ไหมครับ ตรงนี้ที่แนะนำไปเพื่อนๆไปนะครับ ที่มันมัดรวม 4 เส้น นะครับ แล้วก็ ADX พวกนี้นะครับ แต่ใน FTX นะครับ เขามีให้ใช้ฟรี นะครับวันนี้เรามาดูนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาที่ลิงก์ที่ผมส่งให้นะครับ ก็ลองไปศึกษา แล้วข้างล่างมันจะมีคำว่าเพิ่มเติม ก็ลอง เข้ามาดูนะครับ ถ้าสมัคร FTX ก็สมัครลิงก์นี้นะครับ ส่วน Bitkub ก็ลิงก์หนึ่งนะครับ นี่ Binance เดี๋ยวค่อยกล่าวถึงนะครับ ก็เป็นโบรกที่ดีมากนะครับ เพียงแต่ว่าพวกชาร์ตมันยัง ดูแล้วมันยังไม่คุ้นตาเหมือนใน FTX นะครับ ก็ลองสมัคร แล้วคลิกแล้วมันก็จะมาหน้านี้ นะครับ ก็ลอง ครับกรอกอีเมลเรานะครับ อีเมลเรา password ก็ตั้งเป็นภาษาอังกฤษกับตัวเลข ครับสัก8ตัวนะครับ หรืออาจจะใส่ ตัว พิเศษด้วยอักษรพิเศษด้วยมันก็จะขึ้นว่า strong จากนั้นก็คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ นะครับ ตรงนี้เขาให้คลิกมันก็จะมีจิ๊กซอว์ให้เรา เติม วางทาบลงไปนะครับ ทดสอบว่าเราเป็นบอทหรือเปล่า โอเค ตรงนี้ เรา agree เสร็จ นะครับ ก็กด enter I agree นะครับ ลอง กด control แล้วก็เครื่องหมายลบนะครับ เพื่อย่อจอลงมา ไอตัว sign up มันอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็กด sign up ก็ เรียบร้อยนะครับ ก็มันจะเด้งไปที่เมลนะครับ เราก็ไปรับรองที่เมล โอเคนะครับ พอ เราเข้าสู่ระบบนะครับ ก็จะมี ตรงนี้ให้ใช้นะครับ มีหน้าจอเหมือนที่โชว์เมื่อคืน นะครับ มีอะไรบ้างมี wallet ใช่ไหม ไปนะครับ มี wallet นะครับ สำหรับฝากถอน ครับตอนนี้ยังไม่มีการฝากถอน นะครับแล้วก็มี ตัวที่ต้องยืนยันตัวตนใช่ไหมครับ นะครับเดี๋ยวเขาจะเด้งขึ้นมานะครับ ให้เราแนบ นะครับ โอเคทีนี้ในส่วนนั้นเพื่อนๆก็ลองไป แนบ นะครับภายในไม่กี่ชั่วโมงนะครับ เขาก็จะยืนยันนะครับ แต่ที่มาดูส่วนที่น่าสนใจก็คือ Market ของมัน นะครับ ส่วนการฝากเหรียญฝากอะไรก็ไปดูนะครับ คลิปที่แล้วนะ FT Bitkub ใช่ไหม ฝาก Bitkub เปลี่ยนเป็น XRP แล้วก็โอนมานะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็น เหรียญUSD ไว้ นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันราคามันเหวี่ยง นะครับจากนั้นถ้าเราจะซื้อขายก็ ค่อยมาวิเคราะห์ก่อนเนาะ นะครับทีนี้ เรามาดูนะครับ จะมีพวก future ก็คือพวกที่ ทั้งซื้อทั้งขายใช่ไหมเป็นสัญญาล่วงหน้า นะครับมีระยะเวลาของสัญญา เพื่อนๆจะเข้าฝั่ง buy ก็ได้ นะครับ sell ก็ได้ นะครับแล้วก็มี spot นี่ก็ พวกเหรียญจริงๆนะครับเช่นเหรียญ Bitcoin เหรียญ Ethereum อะไรเงี้ยครับเหรียญของ FTX เอง นะครับเยอะแยะ นะครับ แล้วก็มีหุ้นด้วย นะครับ อ๋อแต่ตอนนี้เขาไม่ให้ใช้ ของประเทศไทยเขาไม่ให้ใช้งาน ไม่ผ่านกลต.ไม่อนุญาตนะครับ พวกนี้นะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็ leverage นะตอนนี้3เท่า นะครับทิศทางของกราฟเหมือนเหรียญจริงเลย ครับแต่ว่าราคาจะเคลื่อนไหวแรงกว่า เหรียญจริง3เท่า นะครับ โอเคตอนนี้เราเข้าไปดู นะครับที่ชาร์ตของมัน ครับเป็น BTC ครับ BTC ตรงนี้ นะครับตรงนี้เหมือนมันจำที่ผมทำไว้นะครับผมจะลบตรงนี้ออกก่อน ถ้าเพื่อนๆเข้ามามันอาจจะ ยังไม่มีเนาะยังไม่มีเครื่องมือ นะครับให้ add ตรงนี้นะครับ indicator แล้วก็พิมพ์ นะครับ EMA ครับ EMA ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ moving average exponential ก็คลิกเข้ามาสัก1 2 3 4 5นะครับ5เส้น ตกลงเนาะแล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้ นะครับ เปลี่ยนตรงนี้เป็นเส้นอะไรบ้างครับเช่น12ลายเป็นสีเดิมของเราคือสีชมพูนะครับ ขนาดก็คือเอาแค่นี้นะครับ หลังจากนั้นก็ตกลง12แล้วก็มา25ใช่ไหมครับ สีเหลือง นะครับ สีเหลือง สีเหลืองตรงนี้เป็น25นะครับ อย่าลืม input เป็น25ด้วยนะครับ50สีน้ำทะเลนะครับ สีน้ำทะเลสีฟ้าน้ำทะเล ระดับ3นะครับแล้วก็ ตรงนี้ใส่ได้ไม่จำกัดนะครับ100เป็นสีแดงก็ได้ นะครับระดับเดียวกับ EMA 50นะครับ100ใส่เครื่องมือกี่ตัวก็ได้ นะครับ ต่อไปก็200ใช่ไหมครับ เทรนหลักของเรา เป็นสีเขียว นะครับเปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้มๆเลย นะครับเราก็จะได้แบบนี้ นะครับแท่งเทียนก็เปลี่ยนตรงนี้ได้ นะครับตามที่แนะนำเนาะ เปลี่ยนเป็นแท่งเทียนที่แบบว่ามองเป็นเทรนก็ได้ นะครับอย่างเช่นตรงนี้ ใช่ไหมเราเข้าคำสั่งตรงนี้พอมันเปลี่ยนเป็นสีแดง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 มาแล้ว มันผ่าน EMA 12 ใช่ไหมครับเราออกนะครับแต่ถ้ามันทะลุใช่ไหม ทะลุแล้วก็เส้น ADX ก็ add เข้ามาปกตินะครับ add ตรงนี้ นะครับ อันนี้เป็น compare ใช่ไหมครับ indicator ตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ ADX เลยนะครับ ใส่มาครับ แล้วก็มาปรับตรงนี้นะครับ โอเค เส้นสีเขียวแล้วก็ ตอนนี้จะเป็น14กับ1นะครับ14กับ1นะจะมีเส้นเดียวนะครับแต่เราใช้เมื่อกรณีที่ มันทะลุ25แล้วก็ ตรงนี้มันจะดีก็คือถ้ามันทะลุ25มันจะเอาชนะแนวต้านได้นะครับมันจะเป็นช่วงเข้าคำสั่ง RSI ก็ใส่เข้ามาปกตินะครับเป็น14นะครับ add RSI เข้ามาก็ตั้งเป็น14นะครับแล้วก็ ช่วงการซื้อคือ55ช่วงการขายคือ45นะครับตั้งแบบนี้ แล้วก็ตกลง โอเคนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ Bitcoin วันนี้มันเหมือนกับหมดแรงมันจะพักตัวนะ ต้องออกตั้งแต่แท่งนี้แล้ว นะครับแล้วก็รอโอกาสใหม่ นั่นเองนะครับ Bitcoin นี้ถามว่าถ้าจะดูเหรียญอื่น มีทริคนะครับ ก็คือดูตัวที่มันมีเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ 6% ขึ้นไปนะครับ ครับอย่างเช่นเหรียญมาติ นะครับมันจะพอดีเลย ถ้าเปิดมามันจะเป็นช่วงที่ นะครับรอแป๊บนึงนะฮะ มันจะเป็นจังหวะที่เราเข้าคำสั่งได้ นะครับทุกอย่างมันโอเคหมดเลยนะครับมันมีแนวต้านอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับแล้ว RSI มันเหนือ55แล้วเส้น ADX มันเข้าทะลุ25นะครับแล้วก็ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับจนมันวกกลับมาทดสอบเส้นนี้ EMA นี้ ครับแล้วถ้ามันรับไม่อยู่ก็คือเรา ก็ตัดกำไร ใช่ไหมครับ เพื่อนๆจะซื้อขายโดยแบ่ง อาจจะแบ่งสัดส่วนก็ได้นะครับทีละซื้อเล็กก่อนนะ5เหรียญ10เหรียญ นะครับก็แล้วแต่ นะครับ ตรงนี้นะครับก็สามารถ ทดลองได้นะครับอย่าเพิ่งลงทุนหนักนะครับ ซื้อนะครับถึงจุดที่ทำกำไรก็ขาย นะครับ ลักษณะนี้นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้งั้นตัวนี้มันจะมีข้อดีอย่างคือมันส่องดูตรงนี้ได้เลยนะครับมันจะ match กับ trend line นะครับ เช่นเหรียญ ตัวนี้ C98 เนี่ยนะครับ คลิกเข้าไปเลย นะครับ ตัวนี้เพื่อนๆสามารถ save นะครับ save ไปเลยนะครับตั้งชื่อไว้นะครับผม save ไปแล้วเป็น EMA ตรงนี้เนาะ มันก็จะลิงก์กันเลยนะครับเป็น template ไป นะพอเปิด asset ตัวใหม่มันก็จะเข้ามาให้เหมือนเดิม ครับแต่ตัวนี้เท่าที่ดูนะครับ มันขึ้นมาแล้ว 13% ใช่ไหมครับ มันเป็นช่วงที่เราถ้าเข้าคำสั่งก็คือตรงนี้ ใช่ไหมมันทะลุแนวต้าน และ RSI เหนือ 55 ADX เหนือ 25 นะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือจุดนี้ที่มันเอาชนะตรงนี้ใช่ไหมครับก็เข้า จุดนี้ยังไม่ออกเพราะว่ามันยังเหนือ ยืนเหนือ EMA 12 ได้ เข้าคำสั่งตรงไหนได้อีกก็คือตรงนี้ เห็นไหมฮะทุกอย่างผ่าน แล้วก็ยังมาเข้าคำสั่งตรงไหนได้อีกครับตรงนี้ นะครับ แล้วก็วันนี้ยังเข้าได้อีกหนึ่งครั้งคือตรงนี้ นั่นเองนะครับ ถ้ามันกลางออกมากๆนะครับก็อย่าเพิ่งไปเข้า นะครับเดี๋ยวมันอาจจะมีการย่อหรือพักตัว นะครับถ้ามันพักตัวลงมาก็ ถ้ามันเป็นลักษณะนี้แดงแค่2แท่งแล้วไม่ทะลุนะไม่ปิดต่ำกว่าเส้นนี้ก็ปล่อยต่อ ในลักษณะ นะครับเห็นไหมครับมันจะพอดีเลย นี่คือข้อดีของ FTX นะครับ มันจะสามารถดูได้ว่า ตัวไหนที่มันน่าจะมีเทรนด์นะครับ ตัวนี้ C98 ใช่ไหมครับ ตัวนี้ SNX USD นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ถ้ามาเจอเมื่อเช้าเข้าตรงนี้ตอนนี้ถ้าเข้าก็จะช้าไปแล้วใช่ไหม นะครับ เข้าตรงนี้พอดี เห็นไหมฮะ ประมาณนั้นนะตอนนี้ก็ไม่ใช่เวลาที่เข้าแล้ว นะครับ ดูก็ดูอย่างนี้แหละครับ ดูแล้วก็มาวิเคราะห์ นะครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้วใช่ไหมครับเมื่อกี้ ดูบางตัวไม่ถ้าเราไม่ดูชาร์ตนะครับ ผมยกตัวอย่างคินนี่นะ คิน USD เนี่ย เห็นไหมฮะ ก็ไม่ใช่ว่ามันจะเข้าได้ทุกตัว มันเป็นช่วงจะลงมาทดสอบใช่ไหม เป็นช่วงที่เขา จะตัดกำไรแล้ว แล้วมันไม่ผ่าน มันไม่ผ่านด้วยนะ เห็นไหมแนวต้านตรงนี้ นะครับตัวนี้แม้จะ มีการเปลี่ยนแปลงตั้ง 6% นะครับ มันก็ไม่น่าเข้า นะครับก็ต้องพิจารณาเชิงเทคนิคประกอบด้วย นะครับ มีเหรียญหลายเหรียญนะครับที่น่าสนใจ นะครับ SNX ล่ะ โอ้ถ้ามาเจอตรงนี้เนาะเข้าแท่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ใช่เวลาเข้า นะครับ SNX ก็รอโอกาสได้ ก็หาเหรียญใหม่ที่มันเพิ่งทะลุ แนวต้านนะครับ ก็ลองไปดูนะครับ ก็ดูเฉพาะคอลัมน์นี้ก็ได้ นะครับ ตัวนี้ CHR นะครับได้ไหม ตอนนี้ก็รู้สึกมันกลางออกแล้วเนาะก็รอนะครับยังไม่น่าเล่นนะครับถ้าจะเข้าตรงไหนเข้าตรงนี้ ใช่ไหมที่มันทะลุเข้าเส้นเนี่ย นะครับแล้วมานั่งดูทุกวันนะครับ ตื่นตอนเช้านะครับ8 โมงนะครับช่วงเปลี่ยนแท่ง4 ชั่วโมงนะครับมันก็จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ให้เรา นะครับหรือถ้า ตอนเย็นก็อาจจะมาดูช่วง2 ทุ่ม หรือ4 โมงเย็นเนี่ย4 โมงเย็นนี่เหมาะมากนะครับเที่ยง4 โมงเย็น นะครับมันจะมีอะไรให้เราเข้าคำสั่ง แต่ถ้าระหว่าง แท่ง4 ชั่วโมงยังไม่ปิดก็ต้องรอไปก่อนนะครับก็เป็นช่วงเวลาเราทำงาน แล้วมันมีอะไรอีกนะครับ เมื่อกี้มันเป็น leverage ใช่ไหมครับก็คือ3 เท่า 3 เท่าก็คือ มัน move เทรนเดียวกับเหรียญนะครับ เหรียญจริงๆนะครับ แต่ว่ามัน move เร็วขึ้น3 เท่านะครับในทิศทางเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็พิจารณา นะครับว่าถ้ามั่นใจแล้วค่อยไปเล่นตรงนี้ก็ได้ อย่างวันนี้ผมก็เข้าคำสั่ง Matic ไว้ นะครับ Matic ก็เป็นเหรียญที่เขานิยมพอสมควรนะครับ เข้าแต่เนี้ยเมื่อเช้าเจอแท่งนี้พอดี ครับตอนนี้ก็ไม่ใช่เวลาเข้าแล้วนะก็ต้องรอก่อนว่า มันคงย่อแบบนี้แล้วก็ออกทางขวา มาทดสอบ อะไรนะ EMA 12 ถ้าทดสอบแล้วปิดแบบนี้มันมาปิดใต้ EMA 12เนี่ยผมก็จะออก แต่ถ้ามันทดสอบแล้ว มันเนื้อเทียนมันไม่ปิด มันไม่ปิดต่ำกว่า EMA 12 อย่างนี้ผมก็ปล่อยต่อ นะครับ ก็ดูชั่วโมงละครั้งนะครับถ้าเทรดที่1 ชั่วโมง ถ้าเทรดที่4 ชั่วโมงก็4 ชั่วโมงมาดูครับ โอ้ถ้า4 ชั่วโมงนี่อีกยาวไกลเลยนะครับแต่การปั้นพอร์ตบอกว่าเราปั้นพอร์ตที่1 ชั่วโมง ก็ได้นะครับ เพราะว่าบางทีถ้า1 ชั่วโมงทิ้งลงมา 3-4 แท่งนะครับ4 ชั่วโมงมันก็ต้อง เหวี่ยงตามเหมือนกัน นี่คือ leverage นะครับ แล้วก็ ถ้า future นี่มัน นะครับ มันก็ เป็นอนุพันธ์นะ มันเข้าคำสั่งได้สองฝั่งนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้มันเลือก leverage ได้นะครับ การเลือก leverage สูงๆ ถ้าแม่นมันก็ดี ครับพอร์ตก็โตเร็ว แต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะลากนะครับ ถ้ามันผิดทาง นะครับใหม่ๆก็จะตั้งตรงนี้นะครับ แค่1ต่อ1อะไร นะครับ1ต่อ1นะครับ แล้วแต่ว่าข้อดีก็เพื่อนๆสามารถเข้าคำสั่งฝั่งไหนก็ได้ อย่างเช่นวิเคราะห์แล้วว่ามันลงใช่ไหม เพื่อนๆก็ short ก่อนก็ได้ ค่อยปิดคำสั่ง buy กลับมา หรือถ้า ตอนนี้วิเคราะห์แล้วว่ามันขึ้นก็ทำได้นะครับ ก็ซื้อขายเหมือนเดิม นะครับกรอกแค่จำนวนเงินของเราเข้าไปเล็กๆน้อยๆนะครับพอได้ศึกษา นะครับถ้ามั่นใจ เพื่อนๆก็มาขยับเป็น 3x 5x อะไรก็ได้แต่ 10x นะครับ ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ นะครับตัวนี้ยังไม่ได้รับเรียกว่าอะไรนะยังไม่ KYC เขายังไม่ยืนยันพอร์ตใช่ไหมถ้ายืนยันนะฮะ เลเวล1เนี่ยนะครับมันจะนะครับเราสามารถเลือกได้ถึง 100x นะครับ ก็คือยืมเข้ามา 100x นั่นแหละ ถ้ามัน move ถูกฝั่งนะครับ มันก็ บวกเร็วขึ้นนะครับแต่ถ้ามันผิดฝั่งมันก็จะล้างพอร์ต โดนบังคับขายเหมือนกัน นะครับแรกๆก็คืออ่ะเนี่ยนะครับ คือบางตัวมันก็ไม่มีใน leverage แต่มันก็อาจจะมีใน future อย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นทางเลือก นะครับมันแต่ราคามันก็จะเหมือนกันการ move ในตลาด เหมือนกันเลยนะครับอย่างเช่น Matic เนี่ย นะครับอยู่ใน future มันก็มาเหมือนกัน นะครับแบบเดียวกันเลย นะครับ นะก็ติ๊กตรง future ใช่ไหม ไอ้ Dogecoin ก็มีนะครับ ที่เขียนมา perception นี่นะครับ ก็คือ future อย่างเงี้ย AVAX อย่างเงี้ยไม่มีใน อะไรนะ ไม่มีในไอ้ส่วนของ spot หรือว่า leverage token เลย นะครับ แต่ว่ามันมีใน future ครับ มันก็จะมี asset นะครับให้เราเลือก เทรดเยอะขึ้นนั่นเอง ถ้าเป็นตรงนี้ก็ยังไม่น่าเข้านะครับ เพราะมันกางออกแล้วใช่ไหม ตอนนี้คง เป็นช่วงที่เขาจะทำกำไรกันแล้ว รอมันทดสอบ นะครับ หลายตัวนะครับ future Matic เห็นไหมราคาเดียวกันเลย เห็นไหมครับ C98 ก็ราคาเดียวกันเลย นะครับ บางตัวนี่แดงมากๆ เช่น Audio อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ไปดูซิมันน่า short ไหมมัน short ได้นะครับ ตรงนี้ ครับ ตัวนี้ราคาต่ำกว่าใช่ไหมปิดต่ำกว่า EMA 50 ใช่ไหมครับ แล้วก็ RSI ต่ำกว่า 45 ใช่ไหมครับ เส้น ADX ก็ชี้ขึ้น แสดงให้เห็นว่ามันลงอย่างรุนแรงนะครับนี่เป็น ADX หลักนะครับ มันไม่ได้บอกทิศทางขึ้นหรือลงนะ ต้องดูประกอบกับส่วนอื่นด้วย อย่างเช่นถ้ามัน ตรงนี้ใช่ไหม ราคามันลงต่ำกว่า 50 แล้วก็พุ่งลงมานะครับ อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ RSI ต่ำกว่า 45 มันก็บอกว่าลงอย่างรุนแรงนะครับ ใช่ไหมเขาเข้าตั้งแต่ตรงนี้แหละ ใช่มันตัด 25 เนี่ย แล้วก็ตรงนี้มันทะลุบริเวณนี้ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นข้อดีของเจ้าฟิวเจอร์นะครับ มันเข้า คำสั่งได้ทุกฝั่ง ลูน่าเงี้ยอ๋อลูน่า 2.7 ยังนะครับ ตัวไหนอีกไหม Audio Audio เมื่อกี้ว่า short นะ short ตัวนี้ AR นะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจ นะครับ แต่ว่าเจ้า ADX มันยังชี้ลงอยู่แปลว่าตอนนี้ยัง sideway อยู่นะครับ ให้ ADX มันวนกลับมาก่อน นะครับ วนกลับมาตัด 25 ขึ้นก่อนนะครับ ตัวนี้ไม่น่าสนใจ นะครับ ก็เพื่อนๆก็ไป ลองทดลองนะครับ ใช้งานดู นะครับ เอาไปใช้ร่วมกับตัว ถ้ายังไม่ซื้อขายจริงๆก็ ลองไปดูผ่านไอ้เจ้าไอ้นี้ อะไรนะ Trading View นะครับ ที่แนะนำเมื่อคืนนะครับ คลิปที่แล้ว Audio ที่แล้วนะครับ ลองตั้งราคาดู นะครับ มันจะเปลี่ยนแปลงนะครับทีละ1ทีละ2%อย่างเงี้ยนะครับ มันเปลี่ยนแปลงในทิศทางไหน นะครับ เราวิเคราะห์แล้วว่ามันขึ้น ที่มันส่งมาตรงนี้มันขึ้นจริงไหมอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไปศึกษาดูนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องลงทุนทุกครั้ง นะ แต่ตรงนี้ก็คือสมัครเพื่อมีพอร์ตนะครับ ไว้ดูกราฟดูอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ตรงนี้จะไม่มีหุ้นไทยนะครับ หุ้นโลกก็ประเทศอื่นได้ แต่กลตยังไม่ยอมรับนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมี asset ให้เราใช้งาน 3 ประเภทก็คือ future ทั้ง buy ทั้ง sell spot นี่คือเหรียญจริงนะครับ Other ก็ ตัวนี้นะครับ Leverage Token นะครับ สามอย่างนี้ ก็ดูนะครับ สรุปอีกทีนึงก็คือช่วงที่มัน ประมาณ 5% นะฮะ 5% ขึ้นไปนะครับ ไม่เกิน 20% มันเป็นช่วงที่เรา สามารถที่จะพิจารณาเข้าคำสั่งได้ ทีต้าอย่างเงี้ย 16% นะครับ เห็นไหมฮะ ก็น่าเข้าคำสั่งเข้าตั้งแต่นี้ ทีต้านี่ยังเข้าได้ นะครับอย่างเงี้ย นะครับมันก็ไกด์เรานะครับ ไกด์เราได้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ADA ครับเป็นเหรียญของ Coinbase ใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนี้ยังไม่น่าเข้าใช่ไหม ตัว ADX มันยังไม่พุ่งขึ้นมาเลยนะครับ ตอนนี้เห็นไหมฮะถ้าดูดีๆเลือกเครื่องมือได้เหมาะสมนะครับมันก็จะบอกเราได้นะครับไม่ RSI จะยืนเหนือมันก็ไม่ขึ้นนะฮะเพราะว่าเทรนด์มันยังไม่แข็งแรง นะครับ เพราะฉะนั้นก็รอให้มันขยับขึ้นมานะครับ ซื้อตอนที่มันมีเทรนด์แข็งแรงก่อน นะครับมันก็จะได้ มีโอกาสชนะมากกว่าแพ้ นะครับ โอเควันนี้ก็ใช้เวลา มาพอสมควรนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยติดตามนะครับถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วย กดแชร์นะครับ ให้เพื่อนๆได้เข้ามาเรียนรู้กันนะครับ ครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ